สถานการณ์สวัสดิการคนไทย ตั้งแต่เกิดจนแก่ คนไทยทุกคนอยู่ดีกินดีกันแค่ไหน มีสวัสดิการอย่างไรในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีต30 กว่าปีที่ผ่านมาเด็กเกิดน้อยลงกว่าเดิมจากครอบครัวหนึ่งมีลูกประมาณ6 คนเหลือเพียง 1-2 คนในปัจจุบัน และเปลี่ยนจากที่เคยอยู่ในบ้านเดียวกันทั้งปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องมาสู่การแยกครอบครัวแยกบ้านกันอยู่มากขึ้น เมื่อถึงวัยเรียนตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 เด็กทุกคนมีสิทธิได้เข้าเรียนฟรี 12 ปีถึงชั้นม.6 ในโรงเรียนของรัฐ แต่ถึงแม้รัฐจะให้เรียนฟรีผู้ปกครองยังคงมีค่าใช้จ่ายเองอีกจำนวนหนึ่ง งานและอาชีพของคนไทยเปลี่ยนแปลงไป จากการพัฒนาประเทศที่เน้นส่งเสริมภาคอุตสาหกรรม ทำให้ภาคการเกษตรลดความสำคัญลง จะเห็นได้จากปัจจุบันรายได้จากภาคการเกษตรของประเทศลดลงเหลือเพียง9%ของรายได้ทั้งหมด และจำนวนเกษตรกรลดลงจาก60%เหลือประมาณ40%ของคนทำงานทั้งหมด อย่างไรก็ตามแม้ภาคการเกษตรจะมีบทบาทลดลงแต่ก็ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมีคนทำงานเกี่ยวข้องจำนวนมากและยังไม่มีสวัสดิการดูแลอย่างเป็นระบบเมื่อเทียบกับคนทำงานอาชีพอื่น สำหรับคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างหรือพนักงานบริษัทเอกชนจะร่วมกับนายจ้างจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมรวมกันจำนวน10%ของค่าจ้างโดยที่รัฐบาลร่วมสมทบอีก2.75% ทำให้มีโอกาสได้รับสวัสดิการด้านการประกันสังคมจากกระทรวงแรงงานหลายด้านเช่นได้รับการรักษาพยาบาลฟรีในโรงพยาบาลที่ตนเลือกไว้เมื่อเจ็บป่วยหรือตกงานก็ได้รับเงินชดเชย ถ้ามีบุตรจะได้รับเงินค่าทำคลอด 12,000 บาทและเงินสงเคราะห์บุตร350 บาทต่อเดือนเป็นต้น จากตัวเลขผู้มีงานทำทั้งหมด 37 ล้านคน มีเพียง 9 ล้านคนเท่านั้นที่ได้รับสิทธิด้านประกันสังคม อีก 2 ล้านคนเป็นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่ได้รับสวัสดิการจากรัฐที่ดูแลครอบคลุมถึงลูกและพ่อแม่ด้วย โดยที่ตัวเองไม่ต้องจ่ายเงินสมทบ ส่วนคนที่เหลือผู้ทำอาชีพเกษตรกร หรือรับจ้างรายวันอีก 26 ล้านคน ไม่มีหลักประกันในการทำงาน ในปี 2551 รัฐให้การรักษาพยาบาลแก่ประชาชนทั่วไปเกือบ 50 ล้านคน ด้วยเงินงบประมาณ 100,000 ล้านบาท หรือจ่ายเฉลี่ยคนละ 2,000 กว่าบาท ขณะเดียวกันก็ใช้เงิน 55,000 ล้านบาทสำหรับสวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการและครอบครัวเกือบ 5 ล้านคน หรือเฉลี่ยคนละ 11,000 บาท และในปี 2551 รัฐให้เงินช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ยากลำบากและผู้ด้อยโอกาสบางคน เช่น ผู้ประสบภัยพิบัติ คนพิการทุพพลภาพ ผู้ป่วยโรคเอดส์ เป็นเงินงบประมาณ 300 กว่าล้านบาท ซึ่งถ้ารัฐต้องการช่วยเหลือผู้ยากลำบากทุกคนก็จะต้องใช้เงินมากกว่านี้หลายเท่า ความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ สังคมไทยมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นและอายุยืนขึ้นจากเฉลี่ยอายุ 68 ปีในปีพุทธศักราช 2533 เป็น 73 ปีในปัจจุบัน เมื่อเปรียบเทียบจากประชากรทั้งหมด 66 ล้านคน มีคนวัยทำงานอายุตั้งแต่ 20 ถึง 59 ปีจำนวน 38 ล้านคน ในขณะที่มีผู้สูงอายุ 7 ล้านคน หรือเท่ากับว่าเรามีคนวัยทำงาน 6 คน ทำงานหารายได้เข้าครอบครัว เลี้ยงดูเด็ก 3 คน กับผู้สูงอายุ 1 คน แต่ในอีก 40 ปีข้างหน้า หรือปี 2593 จะมีจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้น เมื่อเทียบโดยสัดส่วนเดิมของคนวัยทำงาน 6 คน และเด็ก 3 คน เราจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็น 3 คน ความหนักความเบาของผู้สูงอายุที่คนวัยทำงานแบกรับอยู่นั้น จึงขึ้นกับว่าผู้สูงอายุคนนั้นมีเงินเก็บมากน้อยเพียงใด และก่อนเกษียณเคยทำงานอะไรมาก่อน สำหรับผู้สูงอายุที่เป็นข้าราชการเกษียณจะมีเงินบำเหน็จ1ก้อนและเงินบำนาญเป็นรายเดือน และยังได้รับการรักษาพยาบาลฟรีจนถึงวันตาย ส่วนผู้ที่เคยเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทเอกชนจะได้รับเงินบำนาญทุกเดือนจากประกันสังคม โดยในช่วงวัยทำงานต้องจ่ายเงินสมทบเป็นเวลา15 ปีขึ้นไป ขณะที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่ไม่มีบำนาญเดิมรัฐได้ให้เบี้ยยังชีพตลอดชีวิตคนละ500 บาทต่อเดือนแก่คนยากจนขาดคนดูแลจำนวน2 ล้านคน และในปี 2552 รัฐบาลได้ขยายสิทธิแก่ผู้สูงอายุทุกคนที่ไม่มีบำเหน็จบำนาญและไปขึ้นทะเบียนอีก3 ล้านคนทำให้ต้องใช้งบประมาณปีละ 30,000 ล้านบาทซึ่งในอนาคตมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น และอายุยืนขึ้น จะทำให้การใช้งบประมาณจ่ายเบี้ยยังชีพเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีก ภายใต้เงินงบประมาณที่มีจำกัดทำให้รัฐไม่สามารถดูแลคนไทยทุกคนได้เท่าเทียมกันประชาชนส่วนหนึ่งจึงได้ชักชวนกันรวมตัวจัดตั้งกลุ่มออมเงินเพื่อจัดสวัสดิการแก่สมาชิกหรือที่เรียกกันว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนโดยเชิญชวนให้ผู้คนในชุมชนมาเป็นสมาชิกโดยสมัครใจสมาชิกทุกคนจะออมเงินวันละบาทรวบรวมมาให้กลุ่มนำไปใช้จัดสวัสดิการครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนตายดูแลช่วยเหลือสมาชิกและผู้ยากลำบากในชุมชน ปัจจุบันมีชุมชน 1,600 แห่งที่จัดตั้งกองทุนนี้ซึ่งมีความแตกต่างกันไปในแต่ละชุมชนตามสภาพความต้องการความจำเป็นของสมาชิกและความพร้อมด้านการเงิน อย่างไรก็ตามถ้าในชุมชนมีผู้ป่วยจำนวนมากและขอรับประโยชน์พร้อมๆกันก็จะเป็นภาระอย่างมากแก่กองทุนหรือถ้าในชุมชนมีผู้สูงอายุจำนวนมากการนำเงินไปจ่ายบำนาญจะทำให้เหลือเงินไม่พอเพื่อให้สวัสดิการประเภทอื่นได้ต่อไป จากสภาพความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยทำให้การจัดสวัสดิการมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็เป็นภาระที่ต้องนำเงินงบประมาณมาใช้จ่ายมากขึ้นด้วย ปัจจุบันประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายเพื่อสวัสดิการที่ไม่รวมการศึกษา 250,000 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 2.8 ของรายได้ของประเทศ ขณะที่คนไทยส่วนใหญ่มีรายได้ต่ำจนไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ และอีกจำนวนหนึ่งหลบเลี่ยงการเสียภาษีทำให้ประชากรโดยรวมเสียภาษีเงินได้น้อยกว่า10%ของรายได้ อย่างไรก็ตามทุกคนต้องเสียภาษีทางอ้อมเมื่อซื้อข้าวของเครื่องใช้ เช่นมีภาษีมูลค่าเพิ่ม7%รวมอยู่ในราคาสินค้าและยังมีภาษีทางอ้อมอื่นๆ เช่นภาษีน้ำมัน ภาษีเหล่านี้ไม่ว่าจะรวยหรือจนก็เสียในอัตราเดียวกัน เหล่านี้คือแหล่งรายได้เกือบ 70% ของรัฐบาลที่จะจัดสรรเป็นงบประมาณด้านต่างๆ รวมทั้งการจัดทำสวัสดิการดูแลคนไทยตั้งแต่เกิดจนตายด้วย ดังนั้นหากเราต้องการสวัสดิการการดูแลให้กินดีอยู่ดีมากเท่าไหร่ รัฐก็ต้องหารายได้ด้วยการเก็บภาษีจากเราเพิ่มขึ้นตามไปด้วย หรือลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นลดการสร้างถนนหนทาง ระบบไฟฟ้า ประปา ลดงบประมาณป้องกันประเทศ ลดงบแก้ปัญหายาเสพติดเป็นต้น หรือแม้กระทั่งเฉพาะในส่วนของการจัดสวัสดิการเองเราควรจะจัดแบ่งงบประมาณดูแลคนไทยแต่ละวัยอย่างไรให้เหมาะสม เพราะถ้าให้งบประมาณดูแลเด็กมาก คนวัยทำงาน วัยชรา ก็ได้สวัสดิการน้อยลง แล้วคุณล่ะ อยากเห็นเมืองไทยในอีก10 ปีข้างหน้า มีการดูแลคนตั้งแต่เกิดจนตายอย่างไร